สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องแก้มคนโสดนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะคะอ่ะวันนี้เราก็จะพามาแกะกล่องสุ่มที่เรามีนะคะ กล่องสุ่มตอนนั้นเรารีวิวสกุชชี่เนาะสกุชชี่ไม่ใช่ของจริง อันนี้จะเป็นกล่องสุ่มจิ๋วนะคะทุกคน นี่กล่องสุ่มจิ๋วเราซื้อมาตั้งแต่ วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ค่ะ เราก็จะบอกว่า เนี่ยสีฟ้าก็คือสีฟ้าที่เราชอบ สีอันนี้สีม่วงเนาะลายกล่องมันเป็นสีม่วงแต่ตัวเขาเป็นสีชมพูนะคะ อ่ะก็เรียกว่าสีชมพูไปก่อนนะกัน อันนี้ก็เป็นสีฟ้า โอ้โห ปากจู่ด้วยค่ะมันดูปาก น่ารักนะคะ มีแต่ตัวน่ารักทั้งนั้น นี่เราจะมาบอกว่าตัวเนี้ย ว่าเราจะได้ secret ไหม เราจะมาดูตัวนี้กันเถอะ นี่ในกล่องนี้นะคะ กล่องเนี้ยเราอยากได้ตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้ นี่กับตัว นี้กับตัว นี้นะคะทุกคนเราหันกล้องไม่ทันเนาะ นี่ อันนี้เป็นขออภัยด้วยนะคะ อันนี้เป็น ภาษาจีนเนาะใครอ่านออกก็ช่วยบอกหน่อยนะคะ ฉันอ่านไม่ออกค่ะ อ่ะต่อไปก็มารีวิวกล่องนี้กันนะคะ กล่องนี้นะคะ ก็จะเป็นไอตัวนี้ที่เราชอบก็คือตัวนี้ กับตัวนี้นี่กับตัวนี้นะคะ คือเราไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะได้กล่อง อ่ะ อันนี้ก็เป็นภาษาจีนเหมือนกันค่ะ อ่ะณตอนนี้เลยค่ะ จะแกะกล่องสุ่มแล้ว คือเราจะแกะกล่องนี้นะคะ วิไม่กล้าเลย อ่ะทุกคนช่วยบอกหน่อยนะคะ เราไม่รู้นะคะ เราไม่ดู ทุกคนทุกคน ได้ตัวอะไรเราเทออกมาแล้วนะคะ นี่ตัวอะไรอ่ะ ทุกคนเราได้ตัวนี้ใช่ secret ไหมถ้าใช่ secret คอมเมนต์มาด้วยนะคะ นี่ตัวนี้ นี่นะคะ ว้าวเดี๋ยวเราใส่ให้ดูนะคะ มันคือพวงกุญแจห้อยกระเป๋าเดี๋ยวเราจะใส่แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ เราเอาใส่เลยนะคะ ว้าวเป็นพวงกุญแจที่น่ารักที่สุดเลยนะคะ ทุกคน อ่ะต่อไปกล่องนี้นะคะอ่ะอันนี้เราก็จะไม่ดูเหมือนกันนะคะ แกะมา ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ แปลกๆนะลุ้นไหมลุ้นไหมอ่ะไม่ลุ้นเนาะกล่องนี้ โอ้โหกระเด็นไปไกลเต็นแทนตัวนี้น่ารักมาก จะ secret ไหมถ้าไม่ใช่ secret ก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ ถ้า secret คอมเมนต์ให้ฟังหน่อย อ่ะเราก็จะมาใส่ เป็นพวงกุญแจกันนะคะ ใส่ไปโปรแจกัน นี่นะคะเราก็ได้แล้วนะคะ2ตัว เดี๋ยวเราจะเลี้ยงให้ดูนะคะ